เลยนะครับ งานนี้คันปากของเรานะฮะเก็บตกเบื้องหลังการเตรียมความพร้อมของเหล่านักแสดงมาให้ได้ดูกัน จะเป็นยังไงไปชมกันเลยนะครับ
ก็มาเตรียมตัวกันแต่งหน้าทำผม
ใช่อันนี้ไม่ต้องบอกเลย นี่ชินชินวุฒิก็มานะจ๊ะ
วันนี้ทีมนักแสดงหนีก็ล่าซ่าก็รักนะคะ ก็จะมีโชว์พิเศษมาให้แฟนๆได้ชมกันแล้วก็มีนักแสดงมากันเยอะมาก
หลายๆคนว่าเอ้ยชินมาทำไม ถ้าเกิดได้ดูอยู่แล้วนะครับหนีหนีก็ล่าซ่าก็รักก็จะได้ยินเพลง แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าเออเราเราก็ได้เป็นคนร้องเพลงประกอบคู่กับทิสา
ว่าจะเป็นนักแสดงรับเชิญอะไรอย่างนี้
อาจจะเป็นไปได้
มีอะไรมาโชว์บ้างคะวันนี้
รับรองว่าเพลงของเรานี่เลือกมาได้เข้ากับเข้ากับละครเลย
เข้ากับละครครับเป็นเป็นเพลงที่สูงมากเลยตอนแรกสูงอยู่แล้ว พอใส่คีย์ผู้หญิงเข้าไปสูงเข้าไปใหญ่
แล้วเราเราร้องเพลงอะไรกันคะ
เป็นครั้งแรกที่เราจะได้ร้องเพลงประกอบละครที่เราร้องด้วยกัน ถามว่าซ้อมไหม เพราะฉะนั้นคุณได้ดูความสดความเจ๋งนี่คือเจ็ดสีคอนเสิร์ตครับผมนี่คือความสนุกแน่นอนครับผม
รอชมการแสดงของเราเนาะบนเวที
เริ่มความสนุกด้วยความน่ารักสดใสและก็เสียงเพราะๆของน้องทิสานะครับ แล้วก็ชินในเพลงหนีก็รัก ตามด้วยนินิว เมอูแล้วก็บิ๊กนะครับ ก็มาเพิ่มความมันด้วยเพลงเล่นของสูง
โอ้เมย์เสียงดีนะ
Yeah.
ซ้อมซ้อมร้องซ้อมร้องด้วย
นะเออ
ท่องเนื้อท่องเนื้อ
สวัสดีครับผมไม้นนทพันธ์นะครับจากวีรบุรุษกองขยะครับ ตอนนี้นางเอกของเรา แต่งหน้าอยู่นะครับ หวานสวัสดีครับ ซ้อมเป็นไงบ้างเพลง
แม่นใช่ไหม เราแบบโอ๊ยเป็นคนทำการบ้านมาใช่ไหมไม้ก็ไม่อะไรหรอก
ก็เตรียมลำโพงมาด้วย แล้วก็เนื้อก็ยังอยู่ในมือนะฮะ
พวกเราได้อยู่แล้วใช่ไหมสปิริตนักแสดงเฮ้ยมั่นใจ
ถั่วงาถั่วงาครับผมสัมภาษณ์พร้อมกันเลยพี่นิวนะครับนี่พี่นิวนะฮะจากปีกมงกุฎนะฮะ
แล้วของพี่นิวอะคะปีกมงกุฎ
เรียบร้อยแล้วครับซ้อมซ้อมไปเรื่อยๆ
เรียบร้อยให้โอกาสใหม่
ซ้อมไปเรียบร้อยแล้ว
พี่นิวร้องเพลงอะไรครับวันนี้
ผมร้องเพลงละครฮะร้องเพลงจากละคร เนื่องจากว่ายังไม่มีเพลงอื่นจะร้องตอนนี้ ไม่ใช่คือเตรียมเพลงละครมาครับก็เลยร้องเพลงละครกัน
ไปดูการแสดงบนเวทีกันครับผม
ไปเลยค่ะ
เฮ้ยคิวอะแต่งหน้าเร็วเร็วแต่งต่อเร็วแต่งแต่งก่อนเออเออ
งานนี้นะฮะหนุ่มก๊อฟอนุวัฒน์ก็ทำซึ้งเลยนะคุณด้วยเพลงใช่เธอหรือเปล่า ใช่ฉันหรือเปล่า
ใครมาซักผ้าแถวนี้ฟอง
แล้วเพิ่มจังหวะมันอีกนิดหนึ่งกับก๊อฟน้ำหวานนี่นิวไม้ในเพลงยอมพลีเพื่อเธอชอบชื่อเพลง
ว้าว โอ้นี่ปีกมงกุฎ ก็มาทำ blocking เอง
ของตรีอับสรค่ะเรามาเบาๆค่ะวันนี้สามแสนห้าค่ะชุดนี้
สามแสนห้า ชุดเขาอลังเชิงอลังการเฟื้อยมากเลย
ครับตอนนี้นะครับปีกมงกุฎนะครับก็อยู่หลังเวทีเจ็ดสีคอนเสิร์ตแล้วกำลังเตรียมตัวที่จะขึ้นเวทีแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็มีน้องออนซินีนะครับคุณเกรซการกล้าวนะครับกำลังแต่งหน้าอยู่นะฮะอาจารย์เกรซครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้เตรียมความพร้อมถึงไหนแล้วครับอาจารย์ครับ
ใกล้จะใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะรอสักครู่นะคะ
อาจารย์ปากเลอะอะไรครับอาจารย์ครับ
อ๋อ และและลิปสติกนิดหน่อย
อ่าแล้วเดี๋ยวส่วนส่วนน้องแพนนะครับเตรียมสอนก็เตรียมความพร้อมอยู่ด้านบนแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะขึ้นเวทีไปร้องเพลงให้ฟังแล้วเดี๋ยวไปดูข้างบน
บนเวทีนะฮะสาวแพนเค้กบิวอารมณ์คนดูให้อินกับตัวละครตรีอัปสรด้วยเพลงซึ้งๆอย่างขอเพียงที่พักใจ
โอ้โหแล้วเสียง อะไรก็ดีไปหมดอ่ะ
จากนั้นนะครับนิวและก็เกรซก็ขอโชว์ความหวานให้คนดูได้ฟินกันแบบเบาๆเลยในเพลงประกอบละครไม่เคยได้สิทธิ์
ชุดสวยทั้งคู่เลย
ใครอ่ะ
แถมงานนี้นะยังมีการแสดงฉากประกวดนางงามณสยามบนเวทีเจ็ดสีคอนเสิร์ตแบบสดๆด้วยนะแต่คนที่ได้มงกุฎนั้นกลับเป็นกลับเป็นมวยเล็กของเรา น้องเซียน้องเซีย มาแย่งมงกุฎไปจากมือหนุ่มนิวเลยคนดูก็เฮกันรั่นฮอลเลยทีเดียว นะฮะ
นี่
อะไรมา
ชอบมากเลยนางหมวยหน้าได้แต่ชุดนางหมวยไม่เป็นนางงามอะใครเขาอยู่คนเดียว
เป็นพิธีกรไงพี่จะบอกว่านอกจากความสนุกสนาน